มะม่วงแก้วขมิ้นนะคะ ปีนี้ดกมากเลย นี่ดูพวงในแต่ละพวงนะดกๆทั้งนั้นเลย ดกๆ แก้วขมิ้น ต้นนี้เพิ่ง เป็นปีแรกค่ะ จับลูกปีแรก ปลูกได้สองสามปีแล้ว อืม ดกมากๆเลย แก้วขมิ้นนะคะ มีสามต้น ดกมาก ปีนี้เป็นไปเป็นสองรุ่นแล้ว แต่รุ่นแรกไม่ดกค่ะ แต่ลูกใหญ่มากเลย นี่เห็นไหมคะ เมื่อวานนี้ก็ เอาไป กินพริกน้ำปลา พริกน้ำปลาหวานไป ลูกใหญ่มากค่ะ รุ่นแรกลูกใหญ่มาก เพราะมันไม่ดกลูกมันเลยใหญ่มาก หกขีดนะ ลูกเดียวหกขีดเลย กินสองรอบถึงหมด กินพริกน้ำปลาหวานกับเด็กๆ อยู่ที่รอบนี้ดก ดกมากเลย ดกมากมาย โอ้ย ดูสินี่ ดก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  ปีนี้ดกมาก ปีนี้เป็นทั้งต้นเลยค่ะ จากข้างบนลงมาดกทุกกิ่ง ดกทุกกิ่งเลย หลังจากที่ปีแรก ปีที่แล้วก็ดกอยู่ แต่แมงวันทอง เข้าทำลาย อือหือ อือหือ ต่ำๆก็มี อยู่ที่ต่ำๆก็มี ต่ำๆก็มี ใหญ่แล้วลูกสวยมากเลยเนี่ย ลูกสวยมาก ขนุนก็ดกนะคะ ปีนี้มีขนุนอยู่ต้นเดียวก็ดกมากเหมือนกัน ปลูก ขนุนปลูกต้นเดียวก็กินไม่หวาดไม่ไหวค่ะ ปีนี้ก็ดกมากหล่นลงมายังไม่ได้เก็บเลย ได้กลิ่นหอมๆหล่นลงมาต้นขนุน เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ เดี๋ยวพาไปดูขนุน เดินผ่านสวนพริก มะละกอ ต้นพุทรา ต้นนี้ฝรั่ง ต้นนี้ก็มะม่วงอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้น่าจะเป็นฟ้าลั่นนะคะ ฟ้าลั่นต้นเล็กๆ พุทราแซมไว้ว่ามันอยู่ในระยะเป็นแถวเราปลูกทุกอย่างที่อยากกิน ดูสินี่ต้นนี้ โอ้โห ประมาณสามสิบลูกนะคะ ต้นนี้ โอ้โห ไม่เคยนับจริงจัง แต่ตอนนี้มันลูกโตแล้วดกมากเลย ปีที่แล้วประมาณสิบลูก แต่ปีนี้ดกมากเลย ประมาณสามสิบกว่าลูกได้ค่ะ โอ้โห เป็นทั้งต้นเลย ร่วงลงมาแล้วก็มีนะคะ เพราะว่าไม่มีใครกิน เนื้อเขาก็ดี แต่ไม่มีใครกิน หอมนี่ หล่นลงมา โอ้โห โอ้โห นี่ไง หล่นลงมา สงสัยหนูมาแทะกินค่ะ ไก่เป็ดก็ไม่มีค่ะ สองลูกแล้วที่สุกแล้วร่วงลงมา โอ้โห เสียดายจังเลยดกมาก มา มาดูฝั่งนี้อีก โอ้โห ปีนี้ดกมาก ลูกก็พอดีสวยๆ ลูกไม่โต แต่ปีที่แล้วไม่ติดดกก็ลูกโตนะคะ ประมาณลูกหนึ่งก็เกือบสิบโล แต่ปีนี้น่าจะได้ลูกละห้าหกโล เพราะว่ามันดกมาก โอ้ย ดูผลไม้ไม่ต้องปลูกหลายต้นนะคะ ถ้าเราปลูกไว้รับประทานในครัวเรือนนะไม่ต้องปลูกหลายต้น แค่ต้นเดียวก็เหลือรับประทานแล้วค่ะ สนับ เหมือนกับขนุนต้นนี้นะคะ มะพร้าวก็มีอยู่ต้นหนึ่งหน้าบ้านนะคะ ก็ดกมากเหมือนกันค่ะ จากไปด้วย ขนุนสวยๆนี้นะคะ ดูสิ ดกจังเลย